สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิพิไลค่ะ วันนี้จะมีเมนูแกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ดองมาฝากค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะเป็นสูตรที่ง่ายๆบ้านๆเลยค่ะ จิมไม่ได้ใช้กะทินะคะ เราใส่เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ ให้รสชาติออกเผ็ดๆเค็มๆ แล้วก็มีความเปรี้ยวของตัวหน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มเนี่ยค่ะ เพราะว่าไก่บ้านเนี่ยเนื้อมันจะค่อนข้างเป็นเนื้อจริงๆ คือมีความหนึบแล้วก็มีความแน่นจะไม่เหมือนกับไก่พันธุ์ที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปเนาะ เราเน้นเป็นไก่บ้านค่ะ แล้วก็มาแกงกับเมนูนี้จะอร่อยเข้ากันดี ใครที่ชอบเมนูนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของแกงคั่วไก่บ้านใส่หน่อไม้ดองค่ะ ก็จะมีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำปลา เกลือ น้ำมันพืช ใบมะกรูด พริกแกงเผ็ดแบบหยาบนะคะ ไก่บ้านหนึ่งตัว แล้วก็หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองเราเอาไปล้างน้ำสัก สองสาม รอบนะคะ เพื่อไม่ให้เปรี้ยวจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเตรียมไก่บ้านค่ะ ไก่บ้านจิมเอาไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ อันนี้ซื้อมาเป็นตัวที่ก็ทำขายแบบนี้นะคะ จะมีขายที่ตลาด ไซส์นี้ก็ประมาณ สองร้อย บาทนะคะ หนึ่งตัว ก็จะมีขาไก่แบบนี้นะคะ เราจะตัดส่วนของข้อไก่ทิ้งก่อน ไม่ใช่ทิ้ง ตัดออกก่อน ส่วนของคอไก่นะคะ มันก็จะมีหัวด้วย เราตัดหัวทิ้งแล้วนะ ส่วนของคอเราก็สับออกเลยค่ะ แล้วก็ส่วนของน่องนะคะ เราก็จะแบะไปแบบนี้ ใช้มือกดลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัดส่วนนี้ค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ค่อยๆแยกชิ้นส่วนทีละส่วนก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยหั่นเป็นชิ้นอีกทีหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นส่วนของอกไก่นะคะ พอเราแยกชิ้นส่วนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆกันค่ะ อันนี้ก็จะมีตับด้วย ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นี้แล้วแต่เลยนะคะ ของจิมก็จะประมาณนี้ จะได้กินง่ายนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของตูดไก่นะคะ มันจะมีเป็นตุ่มๆตรงนี้ เราจะตัดทิ้งนะคะ มันจะเหม็น จะเป็นก้อนตรงนี้เนาะ ตรงก้นไก่ตัดทิ้งได้เลย อันนี้น่องไก่นะคะ แล้วก็มีส่วนของปีกไก่ ส่วนของขาไก่จะมีเล็บแบบนี้นะคะ ให้เราตัดเล็บทิ้ง อันนี้ก็สับครึ่งได้ค่ะ ในไก่บ้านนะคะ ก็จะมีเครื่องในมาให้ด้วยค่ะ มีตับมีกึ๋นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็หั่นเป็นชิ้นได้เลย ส่วนของกึ๋นนะคะ ก็ล้างให้สะอาดค่ะ ส่วนตรงมันๆนี่เอาออกได้นะคะ ไก่บ้านที่เราสับเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ สาเหตุที่เราต้องทำไก่บ้านชิ้นใหญ่หน่อยเพราะว่าไก่บ้านเนี่ยเนื้อเขาจะน้อยนะคะ ถ้าเราทำชิ้นเล็กเกินไปมันจะกินยากค่ะ ต้องให้เป็นชิ้นแบบประมาณนี้ค่ะจะพอดี เดี๋ยวเราไปทำแกงไก่กันเลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ใช้ไฟกลางในการผัดนะคะ จากนั้นใส่พริกแกงลงไปค่ะ เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ อันนี้จะใช้แบบหยาบนิดนึง ผัดให้พริกแกงมีความหอมค่ะ ความเผ็ดตามชอบนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะค่ะ หรือถ้าใครไม่ทานเผ็ดมากอาจจะลดลงหน่อยก็ได้ค่ะ ผัดจนพริกแกงหอมดีนะคะ ให้มีกลิ่นฉุนขึ้นมาค่ะ จากนั้นใส่ไก่บ้านที่เราสับไปแล้วลงไป ผัดให้เข้าเครื่องดีค่ะ กลิ่นหอมมาก พอคลุกเคล้าเครื่องแกงกับไก่เนี่ยจนเข้ากันแล้วนะคะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำปลานิดนึงค่ะ แล้วก็เกลือหน่อยนึง ผัดให้มีกลิ่นหอมกระทะค่ะ คือพวกซอสเนี่ยเวลาโดนกับกระทะเนาะ มันจะมีกลิ่นไหม้ๆนิดนึงค่ะ จะหอมดีค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ดองที่เราล้างน้ำไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไป หน่อไม้ดองเนี่ยให้ชิมก่อนเนาะ แล้วก็ถ้าเปรี้ยวเกินไปให้ล้างน้ำ แต่ถ้ามันเปรี้ยวไม่มากก็ไม่ต้องล้างได้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำสะอาดใส่ลงไปค่ะ เอาให้พอท่วมคลุกคลิกแบบนี้นะคะ จากนั้นปิดฝารอให้เดือด เราก็ทิ้งไว้ให้เดือดแล้วก็ดูจนไก่สุกดีนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าไก่เนี่ยค่อนข้างเยอะ ทีนี้ลองชิมรสชาติดูค่ะ แล้วก็ปรุงให้ได้ตามชอบเลย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปค่ะ ไม่เอาแกนนะคะ เฉพาะส่วนที่เป็นใบค่ะ ตรงก้านแข็งๆไม่เอา แล้วก็ขยำขยำนิดนึงเพื่อให้มีกลิ่นหอม คนนิดนึงให้ใบมะกรูดโดนความร้อนค่ะ จะได้ส่งกลิ่นหอม จากนั้นก็ปิดไฟได้เลย แกงคั่วไก่บ้านใส่หน่อไม้ดองก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ กินแกงไก่บ้านนะคะ ก็ต้องกินตับก่อนเลยอันดับแรก <laughs> นี่ใครชอบกินตับนะคะ อืม เผ็ดแซ่บมาก ตับไก่มันจะมันๆนะคะ กินกับน้ำแกงเผ็ดๆเปรี้ยวๆเข้ากันดีค่ะ อร่อย แล้วก็เนื้อไก่นะคะ เราหั่นชิ้นใหญ่แบบนี้ค่ะ นี่ เพราะว่าอะไรต้องหั่นชิ้นใหญ่ เพราะว่าไก่บ้านเนี่ยเนื้อจะน้อยกว่าไก่พันธุ์นะคะ เราต้องหั่นชิ้นใหญ่มันจะได้กินง่ายค่ะ ถ้าสับชิ้นเล็กไปเนี่ยมันจะเป็นแต่กระดูกเนาะ ต้องเป็นชิ้นใหญ่ๆ เวลากินก็ตักเอาแบบนี้ได้ หรือว่าแทะเอาก็ได้ค่ะ ยกขึ้นมาแทะได้เลย เนี่ยอันนี้เราจะตักได้แบบนี้ ตัวเนื้อไก่บ้านนะคะ มันจะมีความแน่นมีความหนึบค่ะ อันนี้ไก่ยังไม่แก่นะคะ ก็คือจะไม่เหนียว แต่ว่าแน่นแล้วก็หนึบค่ะ อร่อยดีค่ะ มันเข้ากับเมนูแกงหน่อไม้ดองเดียวค่ะ คือตัวไก่บ้านเนี่ย พูดง่ายๆคือไก่บ้านมันจะอร่อยกว่าไก่พันธุ์เนาะ ใครที่เป็นคนชอบกินเนื้อไก่นะคะ จะรู้ว่าไก่บ้านเป็นเนื้อที่อร่อยมากเลยค่ะ แล้วเอามาแกงกับเมนูบ้านๆแบบนี้นะคะ อร่อยเข้ากันดี เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดเลยอะกินกับข้าวสวยก็ได้ กินกับขนมจีนก็ได้นะคะ หรือว่ากินเป็นกับแกล้มก็ยังได้ เอาเป็นว่าใครที่ชอบเมนูง่ายๆบ้านๆแบบนี้นะคะ แกงคั่วไก่บ้านใส่หน่อไม้ดอง ลองจัดได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Ba-dum-bum. Ba-dum-bum. Ba-dum-bum.